สวัสดีค่ะ Meihong88Tarot นะคะ วันนี้เรามา Pick a Card กันนะคะ ในหัวข้อที่ว่าอะไรคือจุดเด่นที่ทำให้คุณเป็นคนน่ารักนะคะ มีทั้งหมด สาม กองเลือกด้วยกันนะคะ กองเลือกที่หนึ่งนะคะ มะเฟืองนะคะ กองเลือกที่สองนะคะ ขนมปังสังขยานะคะ กองเลือกที่สามนะคะ ขนมปังขีดๆนะคะ รายละเอียดของ Time Stamp นะคะ อยู่ด้านล่างนะคะ ค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกกองมะเฟืองนะคะ กองที่หนึ่งนะคะ ค่ะ ในหัวข้อที่ว่าอะไรคือจุดเด่นที่ทำให้คุณเป็นคนน่ารักนะคะ ค่ะ เอ่อ การดูดวงนี้เป็นการดูโดยรวมนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะ ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปตัดสินใจใดๆได้นะคะ แต่หากมีข้อคิดหรือกำลังใจสามารถนำไปปรับใช้ได้ค่ะ ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าอะไรคือจุดเด่นที่ทำให้คุณเป็นคนน่ารักนะคะ คุณเป็น เอ่อ Ten of Pentacles นะคะ คุณเป็นคนที่รักครอบครัวนะคะ จะคิดถึงครอบครัวมาอันดับหนึ่งเลยนะคะ เป็น Family Man นะคะ Family Girl นะคะ คุณเป็น Eight of Swords นะคะ ตัดสินใจฉับฉับพลันนะคะ เอ่อ เฉียบขาดนะคะ กล้าคิดกล้าตัดสินใจ เป็นคนที่มีความคล่องตัวในการตัดสินใจค่ะ คือถ้าบอกว่าคำไหนก็คือต้องเป็นคำนั้นนะคะ แล้วก็จะไม่มีการโลเลในการตัดสินใจค่ะ คุณเป็น Six of Wands นะคะ คือมีความมุ่งมั่นในการทำงานนะคะ ทำอะไรแล้วก็มุ่งมั่นจริงจังนะคะ ก็อยากจะทำสิ่งนั้นนะให้ประสบความสำเร็จนะคะ ดูสายตามีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจพยายามนะคะ ทำอะไรก็ ก็ต้องให้ได้อย่างที่ตัวเองต้องการนะคะ แต่ในทาง เอ่อ อีกมุมหนึ่งนะคะ คุณก็เป็น Nine of Swords นะ คุณก็จะมีการคิดติตรองเวลาจะทำอะไร มีความรอบคอบในการกระทำต่างๆนะคะ ไตร่ตรองค่อนข้างเยอะนะคะ Death นะคะ คือ คุณเป็นคนที่สมมติว่าถ้ามีสิ่งใดที่แบบว่ามันมันควรจะต้องจบอะค่ะ คุณก็พร้อมที่จะทำความเข้าใจแล้วก็จบสิ่งนั้นจริงๆนะคะ เช่นสมมุติว่าถ้าคุณอกหักมาเนี่ย คุณก็พร้อมที่จะ move on พร้อมที่จะเดินก้าวต่อไปโดยที่ เอ่อ เริ่มต้นใหม่ค่ะ จบจากสิ่งนั้นแล้วก็เริ่มต้นใหม่ เลยจริงๆนะคะ คือ พร้อมที่จะไปต่อค่ะ King of Swords นะคะ Five Five of Swords นะคะ King of Wands นะคะ คุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะคะ มี King of Wands เนี่ย คือมีความเป็นผู้นำนะคะ นี่ค่ะ เป็นคนมองการไกล มองไปข้างนอก มีความ เด็ดเดี่ยวนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายก็มีความสง่างามนะคะ ทำอะไรก็จริงจังนะคะ ในการทำงาน มี passion ในการทำงานนะคะ King of Swords นะคะ ก็จะมีความเป็นผู้นำ สามารถปกครองผู้อื่นนะคะ ถ้าเป็นมี เอ่อ กิจการเป็นของตัวเอง สามารถควบคุมดูแล ลูกน้องนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เป็นเจ้านายนะคะ ก็จะมีความเคร่งขรึมในการทำงานนะคะ แล้วก็จะดูนิ่งๆ ถือดาบไว้ พร้อมที่จะ ถ้ามีคู่ค้าคู่แข่งนะคะ ก็พร้อมที่จะลุยฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆนะคะ เอ่อ Five of Swords คุณชอบการแข่งขันนะคะ มักจะพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลานะคะ เพื่อทำการแข่งขันกับผู้อื่นนะคะ ค่ะ ดูไพ่เพิ่มเติมมานะคะ Tower นะคะ Seven of Swords Five of Pentacles คุณเป็นคนที่ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีนะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรเงี้ย คุณก็สามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี คิดแล้วก็สามารถแก้ล่วงหน้าแบบว่าตัดสินใจได้อย่างฉับขาด อ่า เฉียบขาดนะคะ ตัดสินใจได้อย่างเฉียบขาด Seven of Swords คุณเป็นคนที่ จะเป็นห่วงคนที่อยู่ด้านหลังอะค่ะ สมมุติว่าคุณไปทำงานต่างประเทศ คุณก็จะ คิดถึงคนที่อยู่ด้านหลัง คิดถึงครอบครัว คิดถึงผู้อื่นนะคะ คุณเป็นคนรักเพื่อนรักฝูงนะคะ เป็นคน มีน้ำใจรักเพื่อนรักฝูง เพื่อนฝูงรู้จัก เพื่อนฝูงรักใคร่นะคะ ค่ะ ขอบคุณสำหรับผู้ที่เลือกกองเลือกที่หนึ่งนะคะ มะเฟืองนะคะ ค่ะ ฝากกดติดตาม Meihong88Tarot ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ สวัสดีนะคะ สำหรับผู้ที่เลือกกองเลือกที่สองนะคะ ขนมปังสังขยานะคะ เอ่อในหัวข้อที่ว่าอะไรคือจุดเด่นที่ทำให้คุณเป็นคนน่ารักนะคะ การดูดวงนี้เป็นการดูโดยรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะ ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปตัดสินใจใดๆได้นะคะ หากแต่ มีข้อคิดนะคะ หรือกำลังใจสามารถนำไปปรับใช้ได้ค่ะ ค่ะ อะไรคือจุดเด่นที่ทำให้คุณเป็นคนน่ารักนะคะ ค่ะ คุณเอ่อเป็น Six of Cups นะคะ คุณ มักจะคิดถึงคนอื่นนะคะ ก่อนเสมอนะคะ มีคนเป็นคนที่ คิดถึงผู้อื่นนะคะ ก่อนตัวเองนะคะ Queen of Cups นะคะ คุณมีความอ่อนโยน อ่อนไหว Sensitive นะคะ จะคิดถึงผู้อื่นนะคะ บางทีก็ออกแนวคิดมากนิดนึงนะคะ แต่คุณมีความรักที่จริงใจนะคะ เป็นรักที่ สดใสเหมือนแบบเด็กๆ เป็นรักที่ เอ่อ ไม่ได้แบบ ไม่ ไม่มีอะไรซับซ้อนค่ะ เป็นรักที่แบบ เหมือนเด็กๆอะค่ะ Page of Swords นะคะ คุณก็มักจะเป็นห่วงผู้อื่นนะคะ เอ่อ คุณเป็นห่วงผู้อื่นนะคะ ชอบ ดูแลผู้อื่นนะคะ ถาม ถามไถ่ผู้อื่นว่าเป็นยังไงบ้าง เหมือนรักเพื่อนรักฝูง ก็จะอยาก อยากรู้ว่าตอนนี้เพื่อนเป็นยังไงบ้าง มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีหรือไม่ Two of Pentacles นะคะ เป็นคนที่บาลานซ์ชีวิตได้ดีนะคะ คุณจะสามารถปรับสมดุลชีวิต ได้ดีนะคะ ในการดำเนินชีวิตนะคะ ค่ะ มาดูไพ่เพิ่มเติมกันนะคะ Four of Swords นะคะ Nine of Pentacles นะคะ The Fool คุณจะเป็นคนนิ่งๆนะคะ แต่ว่าก็จะเป็นคนที่มีความสุขอยู่ได้ด้วยตัวของตัวเองนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะมีเสน่ห์ มี เอ่อ ความสุขในแบบของตัวเอง เป็นคนเก่งฉลาดนะคะ มีไหวพริบ ถ้าเป็นผู้ชายก็ คุณก็ มีความสุขได้ด้วยตัวเอง อยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ The Fool นะคะ คุณก็จะมีความร่าเริงสดใสในแบบที่คุณเป็นนะคะ เหมือนจะทำอะไรก็แบบ มีการเริ่มต้นใหม่ ไม่กลัวการเริ่มต้นใหม่ ทำอะไรก็ ด้วยความสนุกสนานนะคะ ค่ะ มาดูไพ่เพิ่มเติมกันนะคะ The Sun นะคะ Two of Cups นะคะ Page of Pentacles นะคะ คุณเป็นคนที่รู้คุณค่าในตัวเองอะค่ะ คุณรู้ว่าตัวเองมีคุณค่ายังไงนะคะ แล้วก็ เอ่อ เป็น The Sun นะคะ เป็นที่ชื่นชอบของผู้อื่นนะคะ เป็นที่โดดเด่นในวงสังคมนะคะ อาจจะมีรูปร่างหน้าตาดี หรือมีความรู้ความสามารถที่ดีนะคะ เป็นเหมือนเป็นดาวเด่นในกลุ่มนะคะ Two of Cups นะคะ คุณ เป็นคนที่เข้าใจผู้อื่นได้ดีค่ะ ถ้า ถ้าเป็นคนรักก็เป็นคนรักที่ดี ถ้าเป็น เอ่อ สถานะของพี่ก็เป็นพี่ที่ดี น้องก็เป็นน้องที่ดี เอ่อ รู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยต้องการอะไรนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ เหมือนถ้าเป็นหุ้นส่วนกันเนี่ยค่ะ ก็จะมี มีการทำงานร่วมกันได้ดีนะคะ ค่ะ จบไปแล้วนะคะ สำหรับผู้ที่เลือกกองที่สองนะคะ ขนมปังสังขยานะคะ ฝากกดติดตาม Meihong88Tarot ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกกองที่สามนะคะ ขนมปังขีดขีดนะคะ การดูดวงนี้เป็นการดูโดยรวมนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะ ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปตัดสินใจใดๆได้นะคะ แต่หากมีข้อคิดหรือกำลังใจสามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ ค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าอะไรคือจุดเด่นที่ทำให้คุณเป็นคนน่ารักนะคะ Page of Pentacles นะคะ คุณมักจะเห็นโอกาสในชีวิตเข้ามาเสมอนะคะ อะไรที่เป็นโอกาสของคุณนะคะ คุณก็จะคว้าโอกาสนั้นเอาไว้นะคะ ไม่ ไม่ได้ปล่อยโอกาสนั้นไปนะคะ เป็นคนเห็น เอ่อ สิ่งที่เข้ามาเนี่ย คุณก็สามารถคว้าสิ่งนั้นไว้ก่อนได้นะคะ คือเห็นคุณค่าในโอกาสนั้นๆนะคะ คุณเป็นคนที่ Temperance นะคะ สามารถ balance ชีวิตได้ดี หากมีการเปลี่ยนแปลงใดๆเกิดขึ้น คุณ คุณก็สามารถมีการวางแผน แล้วก็ปรับเปลี่ยนชีวิตของตัวเองได้ดีตามวาระและโอกาสที่ควรจะเป็นนะคะ Four of Wands คุณ จะเป็นคนที่มีหน้าตาดีนะคะ มี เอ่อ ทำอะไรก็ทำด้วยความมั่นคงนะคะ ทำอะไรก็ มุ่งมั่น พยายามในการทำสิ่งสิ่งนั้น นะคะ Queen of Wands นะคะ คุณ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณก็จะมีความสง่างามนะคะ มีเป็นผู้หญิงที่เก่งนะคะ สง่างามดูสายตานะคะ มีความมุ่งมั่นในการ ทำงานแล้วก็เป็นคนที่วางตัวดีนะคะ มี มีความสง่างามในตัวเอง มีเป็นดาวเด่น ในวงสังคมนะคะ Five of Wands นะคะ เหมือนถ้าสมมติว่ามีเรื่องอะไรไม่สบายใจ คุณมักจะไม่บอกผู้อื่นนะคะ มักจะเก็บเรื่องราวเหล่านั้นเนี่ยไว้คนเดียวนะคะ นั่งกอด เข่า นะคะ ไม่พูดไม่จากับผู้อื่นนะคะ มาดูไพ่เพิ่มเติมกันนะคะ Justice นะคะ Seven of Wands นะคะ Five of Cups นะคะ เป็นคนที่รักความยุติธรรมนะคะ อาจจะเกิดในราศีตุลก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความพยายาม มุมานะในความพยายาม ทำอะไรแล้วก็ทำจริงจังนะคะ Five of Cups นะคะ อาจจะเป็นคนมีความคิดมากอยู่นิดนึงนะคะ อาจจะคิดมากในเรื่องราวที่ผ่านไปแล้ว ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวมาดูไพ่เพิ่มเติมกันนะคะ Page of Cups นะคะ Ten of Pentacles นะคะ The Hierophant นะคะ คุณมีความรัก ความเอาใจใส่ผู้อื่นนะคะ เป็น เป็นความจริงใจที่คุณสามารถมอบให้กับผู้อื่นได้ค่ะ คุณเป็นคนรักครอบครัวนะคะ เป็นรัก อ่า รักตา รักยาย รักแม่นะคะ มีความอบอุ่นให้กับครอบครัวนะคะ Hierophant นะคะ เป็นคนจิตใจดีนะคะ ชอบทำบุญนะคะ ชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ เป็นคนที่มีคุณธรรมนะคะ เป็น ชอบเข้าวัดทำบุญนะคะ ค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับกองที่สามนะคะ ขนมปังขีดๆนะคะ ค่ะ ฝากกดติดตาม Meihong88Tarot ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ